ฝ่ายหญิงออกมาแก้ข่าวความสัมพันธ์รักนอกจอไปแล้ว ล่าสุดนักแสดงหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ก็ขอย้ำความสัมพันธ์กับสาวรถเมล์คนึงนิดอีกครั้ง ว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น ไม่มีอะไรเกินเลยค่ะ
ไม่มีเลยพี่คือเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันเล่นละครด้วยกันจริงๆผมกับรถเมล์เนี่ยสนิทกันอยู่แล้วนะครับเพราะอยู่สังกัดเดียวกันครับผม
เหมือนว่าข่าวกลับมาอีกแล้ว
ซึ่งเป็นการสู้กับตัวเอง
มันนานมากแล้วครับข่าวนี้แต่ว่าพอเราได้ร่วมงานกันเนี่ยก็เลยเหมือนจะกลับมาใหม่ครับ
มีโอกาสร่วมงานกันบ่อยๆนี้ไม่มีความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ก็จริงๆเราเราสนิทกันมานานมากแล้วว่ามันก็ไม่ได้พัฒนาเลยก็เป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ตลอดเลยครับ ไม่เลยครับไม่เก่งเลยคือธรรมดามากคือสนิทกันครับครับ
เวลาพี่อ๋อมเล่นประกบกับนางเอกคนไหนเนี่ยพี่อ๋อมจะต้องแบบไปจ้าจ้าอะไรอย่างงี้กับนางเอกทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยคือผมว่าการได้ร่วมงานกันเนี่ยมันก็ต้องมีความสนิทสนมกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับจริงๆเราก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับ
แล้วอย่างพี่อ๋อมล่ะมีคนรู้ใจหรือยังนักข่าวจะได้ไม่ถามประเด็นนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ยังครับยังครับ
ทีนี้กลัวคนรู้ใจรถเมล์เขาเข้าใจผิดนะคะ
ไม่นะครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรอยู่แล้วผมบริสุทธิ์ใจครับ
สาวรถเมล์เขาออกตัวนะครับว่ามีหนุ่มคุยด้วยอยู่แล้ว อย่างนี้ก็ลุ้นไม่ขึ้นแล้วสิครับหนุ่มอ๋อม